สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับดูบอลกับเตยวันนี้จะเป็นการคุยหลังเกม ระหว่างลิเวอร์พูลกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งสำหรับ line up ในวันนี้นะคะ โกก็จะเป็นพ่อหมีเหมือนเดิมอลิสันเบเกอร์กองหลังเป็นโรเบอร์สันฟานไดค์โคนาเต้และก็เทรนต์กองกลางเป็นแม็กอลิสเตอร์กาเวนเบิร์กและก็โซบอสไลนะคะกองหน้าเป็นซาร่าโจตาและก็หลุยดีแอสที่หลุยส์ดีแอสได้ลงในเพราะว่ากักโปมีอาการบาดเจ็บนะคะ พอเริ่มเกมมาปุ๊บนะคะลิเวอร์พูลก็คือจะมีโอกาสบุกได้มากกว่า แต่วูฟเนี่ยตั้งเกมรับกันดีมากเลยค่ะ เราเนี่ยก็ยังหาแบบช่องเจาะลำบากอยู่นะคะ นาทีที่ 8 ค่ะ โจต้าได้โอกาสวอลเล่เต็มข้อเลยค่ะ แต่ออกข้างไปนะคะ และแล้วนาทีที่ 16 ค่ะ เราก็ได้ประตูขึ้นนำจากดีแอสจุดเริ่มเนี่ยมาจากโจต้าเลยโจต้าพลิกบอลมาอย่างสวยส่งให้ซาร่าโดนสกัดออกมานะคะ สกัดออกมาไม่ดีบอลเข้าทาง ดีแอสแล้วก็เข้าประตูไปเลย เรานำแล้วค่ะ1-0 หลังจากเราขึ้นนำนะคะ เกมก็เปิดมากขึ้นเลยค่ะวูฟเนี่ยเริ่มบุกมากขึ้น แต่นาทีที่ 26 ค่ะโซบอสไลได้บอลกลางสนามพยายามยิงไกลนะคะ แต่ก็แบบโอ้ยออกข้างไปน่าเสียดาย นาทีที่ 30 โกนาเต้โดนใบเหลืองค่ะ รู้ไหมจากอะไร จากการเตะบอลทิ้ง อะไรของเขาวะเนี่ย วันนี้ดูโคนาเต้หลุดฟอร์มระดับหนึ่งเลยนะคะ ดูแบบจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ ต่อมานาทีที่ 32 ค่ะดิอาสหลุดมา ไหลเข้ากลับมาถึงโจต้า ยิงติดซาออกหลัง น่าเสียดายค่ะ เราได้เตะมุมบอลตกพื้นกระดอนมาถึงเทรนต์นะคะวอลเล่แบบไม่จับ โอ้โห ข้ามคานไปไกลเลย ต่อมานาทีที่ 36 ค่ะดิอาสหลุดมาตัวต่อตัวกับโจเซซานะคะดิอาสแตะบอลหลบไปหนึ่งจังหวะ แล้วก็โดนรวบล้มในกรอบเขตโทษนะคะ กรรมการก็ชี้เป็นจุดโทษทันที ซาร่าเนี่ยยิงจุดโทษเข้าไปกลางประตูเลยค่ะ เรานำไปแล้วนะคะ 2-0 ต่อมานาทีที่ 40 ค่ะวูฟได้ฟรีคิกนะคะ ระยะอันตราย คุณย่ายิงออกไปนิดเดียวอาริซอนอะพุ่งไปไม่ทันแล้วด้วยนะเฉียดฉิวการเสียประตูตีตื้นมากๆเลยค่ะ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์2-0 นะคะ ต้องบอกว่าช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยเกมเป็นของเราเลย เราทำได้ดีกว่า แต่พอหลังจากที่เรายิงนำปุ๊บวูฟก็คือเริ่มตีตื้นขึ้นมานะคะ เริ่มแบบทำเกมบุกได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่พอหลังจากโดนลูก2เนี่ยก็แบบช็อตไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเกมก็คือกลับมาดีขึ้นใหม่ แล้วมาดูกันค่ะว่าครึ่งหลังวูฟจะกลับมาตีตื้นได้บ้างหรือเปล่านะเริ่มครึ่งหลังมาเราเปลี่ยนตัวโกนาเต้ออกค่ะ แล้วก็เอาคอนซ่าลงมาแทน เพราะว่า โกนาเต้นี่คือมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะโดนใบแดง มากๆเลยนะคะ ประมาณนาทีที่ 50 ค่ะวูฟเนี่ยเกือบได้ประตูตีตื้นมาค่ะ คือหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วก็มาดวลตัวต่อตัวกับอาริซอนนะคะ ยิงไปติดหน้าอาริซอนโอ้โหเซฟไว้ได้นี่ เป็นเซฟที่แบบใจหายใจคว่ำเลยนะคะ นึกว่าจะโดนแล้วจริงๆ ต่อมาเป็นช็อตต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะคะ คือพ่อหมีเนี่ยคือโดนย่ำเข้าไปที่บริเวณหน้าขา ก็คือมีอาการบาดเจ็บจากจังหวะเมื่อกี้ก็คือจะต้องขอปฐมพยาบาลนะคะ โชคดีที่แบบไม่ได้เจ็บหนักมากนะ แล้วก็จะมีจังหวะก่อนหน้านี้นะคะ ที่ซาร่าเนี่ยยิงเข้าประตูไป แต่โดนริบคืนนะ เพราะว่าล้ำหน้าไปนิดเดียวเองอะเสียดายมาก เพราะว่าเทรนต์เปิดมาอย่างสวยเลยนะ ล้ำหน้าครั้งเนี้ยคือ VAR ไม่ได้มีภาพโชว์ให้ดูนะคะ ไม่ได้แบบมีตีเส้นให้ดูอะก็คือเป็นแบบภาพช้านิ่งๆอย่างเงี้ยว่าแบบซาร่าล้ำแต่แบบไม่ได้มีเส้นขีดให้ดูนะคะ ต่อมานาทีที่ 59 ค่ะ มีการเช็ค VAR อีกครั้งนะคะว่าเราจะได้จุดโทษหรือเปล่า เพราะว่าโจต้าเนี่ยล้มลงในเขตโทษ สรุปก็คือไม่ได้เป็นจุดโทษนะคะนาทีที่ 63 ค่ะ น้องเทรนต์เอาอีกแล้วค่ะ จ่ายบอลสั้นนะ เกือบหางานให้เพื่อนอีกแล้ว จ่ายพลาดคือแบบใกล้ประตูตัวเองมากเลยนะ โชคดีที่เพื่อนน่ะก็คือแบบช่วยกลับมาบล็อกได้ทันนะคะ เหมือนแบบไม่ให้วูฟได้ยิงง่ายๆ และสุดท้ายก็คือยิงออกหลังกันไปเอง ต่อมานาทีที่ 64 ค่ะ เปลี่ยนเทรนต์กับโจต้าออกนะคะ แล้วก็ส่งแบรดลีย์แล้วก็นูนเยสลงมา และแล้วนาทีที่ 67 ค่ะวูฟไล่ตามมาเป็น2-1นะคะ คุนย่าเนี่ยยิงโคตรสวยอ่ะ คือเราอ่ะเปิดช่องให้เขามากเกินไปนะคะ ไม่มีคนเข้าไปบล็อกใกล้ๆเลย แล้วยิงคือแบบมุมกริบอลิซอนคือหมดโอกาสเซฟเลยนะคะ ต่อมานาทีที่ 71 ค่ะ เราเปลี่ยนดีอาร์สออกนะคะ แล้วก็เอาเอนโดลงมา เพราะว่าครึ่งหลังมาเนี่ยเราแบบครองบอลไม่ได้เลยอ่ะวูฟนี่คือบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยเอาจริงๆ ประมาณนาทีที่ 72 นะคะ ฟานไดส์โดนใบเหลืองนะ ไปทำฟาวล์วูฟกลางสนาม 5 นาทีสุดท้ายนะคะ เราโดนบุกหนักมาก เตะทิ้งเคลียร์บอลทิ้งอย่างเดียวเลยอะทีมเราอะจะหานัดไหนที่ชนะแบบไม่ลุ้นหัวใจวายแบบเนี้ยแบบไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแบบเตะออกมาวูฟก็ดักได้หมด แล้วก็บุก แล้วก็คือบุกวันเวเลยอะเอาจริงๆ สุดท้ายเราก็ยันอยู่นะคะ เอาอยู่ชนะไปด้วยสกอร์2-1ต้องบอกว่าเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยหนังคนละม้วนเลยอะครึ่งแรกอะนำ 2-0 คิดว่าน่าจะแบบไม่ต้องลุ้นเยี่ยวเหนียวอะไรแบบนี้แล้วนะ แต่ที่ไหนได้คือแบบเป็นเกมที่โคตรอึดอัดอะ ผ่อนเกมเกินไปแล้ววูฟอะกลายเป็นแบบได้ใจเว้ยแล้วก็แบบบุกตลอดทั้งครึ่งหลังเลยอะแล้วแบบครึ่งหลังอะพอเราได้ฟรีคิกอะก็เล่นช้าไม่เปิดเข้าไปลุ้นทันทีแบบเน้นเอาชัวร์แบบสุดๆคือแบบเอาจริงโคตรขัดใจอะแฟนบอลอย่างเราอะคือแบบเฮ้ย <laughs> เล่นในบ้านเอาจริงเหรอแบบครึ่งหลังเราไม่มีโอกาสยิงเลยอะคือจำนวน attempt คือ0ครั้งอะครึ่งหลังอะแล้วแบบใครจะไปคิดอะแบบโอ้โหแบบเอาจริงๆแบบมันแปลกมากๆเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะที่แบบลิเวอร์พูลคือแบบจะแพ็คเกมรับแบบนี้คือแบบก็เข้าใจแหละแบบ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะเนาะก็คิดซะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เก็บแต้3แต้มสำคัญ แม้จะแบบทุลักทุเลขัดใจแฟนบอล แต่ก็ทำให้เรานะคะหนีอาร์เซนอลไปเป็น 7 คะแนนได้เท่าเดิมนะ กลางสัปดาห์เนี่ยก็มาลุ้นกันต่อเนาะ สำหรับเกมล่วงหน้ากับแอสตันวิลล่าว่าเราจะกลายเป็นทีมที่แบบเตะมากกว่าทีมอื่นบ้างแล้วนะ แล้วเราจะสามารถทิ้งอาร์เซนอลกลายไปเป็นแบบ 10 แต้มได้หรือเปล่านะคะ ต่อไปก็จะเป็น performance ของนักเตะในทีมนะคะ เริ่มมาจากพ่อหมีเลยโหโคตรสำคัญอะคือเซฟลูกหลุดเดี่ยวตอนที่นำอยู่ 2-0 ได้ แล้วก็แบบชกบอลทิ้ง แล้วก็มีปฏิกิริยาไวมากนะคะ แต่ลูกที่เสียไปก็คือบอกตรงๆว่ามันหมดสิทธิ์รับจริงๆอ่ะคุณย่าคือยิงดีเกิน มุมกริบเลยนะ ต่อไปเป็นเทรนต์อยากจะบอกว่าแบบ ฟอร์มไม่ดีอีกแล้วนะคะ เสียบอลอย่างบ่อย แล้วก็ส่งพลาดด้วยนะ จนทีมเกือบจะเสียประตู แต่ก็คิดในแง่ว่าแบบเทรนต์มันอาจจะยังแบบฟิตไม่พอก็ได้หลังจากอาการบาดเจ็บนะโคนาเต้วันนี้คือแบบฟอร์มหลุดอะมีแบบเตะบอลทิ้งแล้วก็โดนใบเหลือง แล้วก็มีทำฟาวล์หลังจากนั้นที่เกือบจะโดนใบแดงนะคะฟานไดค์ต้องบอกว่าเป็นแบบผู้นำในเกมรับเลย แล้วก็เป็นคนที่เล่นดีที่สุดในแผงหลังสำหรับวันนี้นะคะ คือแบบอยู่ถูกที่ถูกเวลาสกัดบอลได้แบบตลอดเลย ต้องบอกว่าแบบสกัดได้ 8 ครั้ง แล้วก็มีเป็นแบบดักบอลได้อีก 3 ครั้งสวยๆเลยนะคะ โรโบซันมีแบบวิ่งไม่ทันกองหน้าวูฟแบบหลายครั้งเหมือนกันนะคะ เกมรับค่อนข้างแย่จังหวะที่แบบแย่งบอล 50-50 ก็คือไม่ชนะเลยกาเฟนเบิร์กกับแม็กอลิสเตอร์ มีคนบอกว่ามันดูเหมือนแบบ burnout เล็กน้อยอะสำหรับกาเฟนเบิร์กอะเพราะว่าลงแทบทุกนัดเลย ครึ่งแรกเล่นดีมากนะคะ ครึ่งหลังนี่คือแบบอาจจะหมดแรงนะ เก็บบอลไม่ค่อยอยู่ แล้วก็สกัดบอลแทบไม่ได้เลย ต่อมาเป็นซาร่า ซาร่าคือครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีมาก ครึ่งหลังอะไม่มีส่วนกับเกมเท่าไหร่นะคะ เป็นคนคือซาร่าเนี่ยมีส่วนกับลูกแรก ก็คือเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆยิงแป๊กแล้วก็โดนสกัด แล้วบอลก็ไปเข้าทางดีแอส ส่วนลูกที่2ก็คือ ได้จากจุดโทษนะคะ ตอนนี้ซาร่ายิงไปแล้ว 23 ประตูจาก 25 นัดต่อไปเป็นโซบอสไลก็คือวิ่งทั่วสนามเหมือนเดิม แต่ก็แอบแบบเบื่อนิดนึงนะ เวลาได้บอลมาไม่ค่อยชอบส่งบอลไปข้างหน้า แต่ชอบส่งบอลแบบคืนหลังตลอดนะคะต่อไปเป็น ดีแอส นี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาสำหรับลูกแรกนะคะ ที่บอลชนตัวเอง แล้วก็เข้าประตูไป ส่วนลูกที่2ก็คือเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมนะคะ พอกลับมาเล่นตำแหน่งที่แบบถนัดอ่ะ มันก็เล่นดีกว่า ตำแหน่งแบบหน้าเป้าเนาะ จะเห็นเลยว่าแบบโอ้โหมีการทะลุทะลวงสร้างปัญหาให้กับกองหลังวูฟ แล้วก็มีส่วนกับทั้ง2ประตู ต่อไปเป็นโจต้า โจต้าเนี่ยอยากจะบอกว่าแบบไม่ค่อยมีส่วนกับเกมเท่าไหร่นะคะ ส่วนสำรองควอนซ่านี่ก็คือแบบโอ้โหสกัดบอลอันตราย บล็อกลูกยิงสำคัญสำคัญตอนท้ายเกมด้วย โอ้แบบโอ้โหสำคัญกับเกมรับมากๆ แบรดลีย์นี่คือไม่ต้องพูดถึงสำหรับเกมรับนี่คือแบบไว้ใจได้เสมอ เอนโด คือแบบอยากจะบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดมากอะฉลาดในการแบบวิ่งบังบอลแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามก็คือต้องทำฟาวล์ มันสามารถแบบปิดโอกาส การบุกของคู่แข่งแล้วทำให้คู่แข่งอะเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบโคตรมีประโยชน์ตอนที่เรานี่แบบโดนบุกหนักๆคือเอนโดนี่คือโอ้โหทางบอลดีมากสุดท้ายนูนเยสแต่จะบอกว่าน่าจะลงมาช่วยเกมรับซะส่วนใหญ่คือได้บอลน้อยมากน่าจะได้บอลประมาณ11ครั้งได้นะคะแล้วไม่มีโอกาสยิงเลยนะลงมา25นาที ไม่มีโอกาสยิงก็เอาจริงๆคือทั้งทีมอะครึ่งหลังโอกาสยิง0ครั้งเป็นสถิติสำหรับนัดนี้นะคะเปอร์เซ็นต์การครองบอลลิเวอร์พูล 49.6% วูฟ 50.4% โหวูฟครองบอลมากกว่านิดนึงนะคะโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ยลิเวอร์พูล3ครั้งวูฟ4ครั้งโอกาสยิงทั้งหมดลิเวอร์พูล10ครั้งวูฟ16ครั้งนะคะซึ่ง10ครั้งของลิเวอร์พูลน่ะเป็นครึ่งแรกทั้งหมดนะคะเตะมุมลิเวอร์พูล4ครั้งวูฟ3ครั้งแล้วก็ใบเหลือง2ใบเท่ากันทั้ง2ทีม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคุยหลังเกมลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมป์ตันขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย